เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดต 2.3 ล้านคนต้องเช็คเงินในบัญชีด่วนนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 40 รับ 5,000 บาทวันนี้ จากเยียวยาประกันสังคม ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะตื่นเช้ามาเตรียมตัวเช็คเงินในบัญชีกันนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 40 รับเงินเยียวยา 5,000 บาทต้องรีบเช็คสิทธิ์ด่วนนะคะสำหรับผู้ประกันตน ประกันสังคมกำหนดจ่าย 20-21 กันยายนนี้กลุ่มไหนได้บ้างมาดูรายละเอียดกันนะคะ วันนี้ 20 กันยายน 2564 เป็นวันแรกที่ประกันสังคม มาตรา 40 ใน 16 จังหวัดสีแดงเข้ม ที่สมัครเป็นผู้ประกันตนระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม จะได้รับเยียวยา 5,000 บาทนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ในกลุ่ม 16 จังหวัดสีแดงเข้ม ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาดังกล่าวจำนวน 2.3 ล้านคน ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน เพื่อที่สำนักงานประกันสังคมจะสามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ทันที โดยจะโอนรวม 2 วันคือ 20 และ 21 กันยายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเช้านี้มีหลายคนที่บอกว่ายังไม่เข้า หลายคนบอกว่าเงินเข้าแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มีโอนวันพรุ่งนี้อีก 1 วันนะคะ มาดูกลุ่ม 16 จังหวัดสีแดงเข้มที่เข้าเงื่อนไขรับเงินวันนี้นะคะ มีกาญจนบุรี สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี อ่างทอง นครนายก ปราจีนบุรี ลพบุรี ระยอง สิงห์บุรี สระบุรี นครราชสีมา เพชรบูรณ์ และตากนะคะ ดังนั้นผู้ที่อยู่ในเงื่อนไขดังกล่าวควรรีบตรวจสอบสิทธิ์และเช็คบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยว่าท่านได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแล้วหรือไม่นะคะ ถ้ายังต้องรีบดำเนินการในทันที หรือถ้าใครยังผูกอยู่กับหมายเลขโทรศัพท์ให้ไปดำเนินการแก้ไขและเปลี่ยนแปลงนะคะ วิธีตรวจสอบสิทธิ์ก็ง่ายๆนะคะ เข้าเว็บไซต์ประกันสังคม คลิกไปที่ตรวจสอบสิทธิ์มาตรา 40 กรอกเลขที่บัตรประชาชนจำนวน 13 หลัก และกรอกหมายเลขที่ท่านเห็นนะคะ จากนั้นกดตรวจสอบสิทธิ์ นอกจากนี้ในวันที่ 22 23 นะคะ ก็จะโอนเงินให้มาตรา 40 รอบ 2 ในพื้นที่ 13 จังหวัดจำนวน 4 ล้านคนก็จะได้รับเยียวยารอบ 2 อีกคนละ 5,000 บาท รวมเป็น 1,000 บาท พื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มที่จะได้รับ 5,000 บาทรอบ 2 มีกรุงเทพนครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ไปต่อกันที่ 28 กันยายนโอนเงินผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 3 จังหวัดคือชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา จำนวน 3.45 แสนคนที่ขึ้นทะเบียนใหม่ และจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม ท่านจะได้รับเยียวยารอบ 2 อีกคนละ 5,000 บาท รวมเป็น 10,000 บาท และหากมีผู้ประกันตนที่ตกหล่นและอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับการเยียวยา แต่ไม่ได้รับเงินเยียวยายังสามารถยื่นทบทวนสิทธิเยียวยาได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคมได้ถึง 31 ตุลาคม 2564 นะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับผู้ประกันตน 2.3 ล้านคน เช็คสิทธิ์ด่วนนะคะ นี้ผู้ประกันตนมาตรา 40 รับเงินเยียวยา 5,000 บาท